สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำในดวง วันนี้ก็ตรงกับวันที่สาม วันศุกร์ เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของคุณว่า คุณมีชีวิตที่ดี จนทำให้คนที่อิจฉา แล้วก็ไม่ชอบคุณเนี่ยส่องก็สืบดูชีวิตของคุณนะคะ จนจะกรี๊ดปรี๊ดแตกนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ความคิดความรู้สึกนะของศัตรูที่เขาเวลาที่ เขาเห็นชีวิตของคุณดี มีความสุขแล้วเขาเป็นอย่างไร ลัคนาราศีที่โดดเด่น เทอรัส ราศีพฤษภธาตุดิน เออธาตุดิน พฤษภกันมังกร มูลอสินีนราศีกรกฎ สกอร์ปิโอ ราศีพิจิกธาตุน้ำ แอร์ธาตุลม มิถุนตุลกุม เจมินาย ราศีมิถุนธาตุลม Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Water ธาตุน้ำ มีน กรกฎพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สอง ยี่สิบห้า สาม ยี่สิบหก สี่ สิบสี่ แปด แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ตัวของคุณนั้นมีความโดดเด่นนะอย่างไรชีวิตเป็นอย่างไร ที่อาจจะทำให้ศัตรูรู้สึกอิจฉาคุณนะไม่ชื่นชอบไม่ชื่นชมในตัวของคุณ ตัวของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เราใช้ไพ่แสงสุขในการตรวจสอบพลังงาน ตัวของคุณนั้นเป็นคนที่นะทำอาชีพการงานที่สามารถที่จะ เยียวยาช่วยเหลือ support นะเห็นอกเห็นใจ ต่อผู้อื่นนะคะ เป็นกลุ่มงานสังคมสงเคราะห์นะคะ กลุ่มงานพยาบาลหมอนะวิชาชีพที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ก็มีความโดดเด่นมากๆ หรือว่านะคะ เป็นกลุ่มอาชีพการงานที่เกี่ยวกับนะเป็นไลฟ์โค้ชเป็นครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะ support ในเรื่องของสุขภาพร่างกายจิตใจของผู้อื่นนะคะ แล้วก็พลังงานของศัตรูเนี่ย เหมือนเป็นคนที่ว่างงาน นะคะ รอคอยโอกาส รอคอยความสำเร็จนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าไม่มีอะไรทำ นะคะ ก็เลยคิดที่จะมาส่องมาดูชีวิตของคุณนะคะ บางคนบางท่านก็เจอพลังงานของคนรักเก่า เพื่อนเก่า สังคมเก่า แฟนเก่า ที่อยากจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลาที่คุณนั้นมีชีวิตที่ดีและมีความสุขนะคะ คุณเป็นคนที่เรียกว่าแบกรับภาระปัญหาเรื่องราวความรับผิดชอบนะคะ ภายในครอบครัว แบกโลกทั้งโลกนะ แบก แบกความคิดแบกความรู้สึกของคนอื่นน่ะ เหมือนกับว่า เออกลุ่มศัตรูเนี่ยที่เขาอาจจะรู้สึกไม่ชอบคุณเขาอาจจะต่อว่าต่อขานคุณ แต่คุณก็เก็บความรู้สึกตรงนั้นไว้นะคะ พลังงานของคุณเหมือนเป็นคนที่มักที่จะมีช่องทาง มีโอกาสดีๆนะคะในการทำมาหากินในการศึกษาเรียนรู้หรือว่ามีความรู้ความสามารถหลายๆช่องทาง คุณเป็นที่รัก นะของผู้คนมากมายนะมีแต่คนเข้ามาห้อมล้อม มีแต่คนรักคุณ มีแต่คนนะสนใจคุณนะคุณน่ารักอัธยาศัยดีอบอุ่น นะคะบางคนบางท่านก็เจอพลังงานของคู่รักคนรัก นะที่กลายเป็นศัตรูเนี่ยหักหลังทำร้ายนะคะแอบมีความสัมพันธ์อื่นนะคะมีมือที่สามซ่อนอยู่ นะตัวของคุณนะเป็นคนที่รักความยุติธรรม นะมีความเที่ยงตรงมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจนะจึงนะมักที่จะได้รับสิ่งดีๆนะคะหรือว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเออมักที่จะถูกลงโทษถูกตัดสินบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะเขาก็จะเจอผลกรรมสะท้อนกลับไปเห็นไหมพลังงานของคุณซึ่งมีความโดดเด่นมากๆนะศัตรูก็อาจจะมีการที่แบบเหมือนส่องเหมือนดูชีวิตของคุณนะภาวนาสาปแช่งให้คุณเนี่ยหกกระล้มนะคะหัวคว่ำนะตีเขมรเออ ตีลังกานะหกเขมรตีลังกา ชีวิตนะคะไม่อยากจะให้เจริญแล้วก็ประสบความสำเร็จไปมากกว่าเขานะคะตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า มีในเรื่องของ การได้รับการ support นะคะการดูแลการช่วยเหลือ ที่อาจจะเหมือนกับว่าอาจจะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะแล้วชีวิตก็คือดิ้นรนลำบากอะ แต่ก็ยังมีคนที่คอยอิจฉาคุณนะไม่ชอบคุณ เออรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขนะคะ จนทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออมีแค่นี้ก็ยังมีความสุขอีกนะอะไรเงี้ยนะคะก็ประมาณที่แบบเหมือนอยู่ดีๆก็มาอิจฉาเด็กมีผู้ใหญ่มาอิจฉาเด็กนะคะทั้งๆที่เด็กก็คือแบบ คือเป็นคนที่เรียกว่าอาจจะไม่ ร่ำรวยอาจจะไม่มี ในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองนะคะที่มันโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีคนมาอิจฉาชีวิตการใช้ชีวิตสมถะการใช้ชีวิตเรียบง่ายของคุณ นะคะนี่คือพลังงานของคุณและศัตรูที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณมีชีวิตที่ดี จนทำให้คนที่อิจฉาคุณเนี่ยตามสืบตามส่องนะตามดู นะ อารมณ์ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูก่อน ว่าพลังงานของศัตรู ที่สืบที่ส่องดูชีวิตของคุณเนี่ยอารมณ์ความคิด ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงนะคะเมื่อเขาได้สืบได้ส่อง ได้เห็นชีวิตที่ดีมีความสุขของคุณนะคะ เป็นพลังงานแบบไหนเป็นความรู้สึกแบบไหนโดดเด่น พลังงานของศัตรูที่สืบที่ส่องดูชีวิตของคุณ เจ็ดดาบสืบส่องจริงนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ สืบส่องแล้วเจ็ดดาบคือไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ อาจจะมีพลังงานของความที่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่ หรือว่ามีความคิดนะที่เป็นลบ หรือว่ามีอคติต่อคุณอยู่นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ความถ้วยอ่ะไม่ได้หวังดีนะ เออ เป็นคนที่เหมือนกับภายนอก อาจจะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาหรือว่าพูดดีกับคุณทำดีกับคุณ แต่ภายในเนี่ยสืบส่องแล้วก็เหมือนมีการที่พยายามที่จะมองหาอะไรบางอย่างในตัวของคุณว่าคุณมีความสุขจริงไหม นะคะ เห็นไหม แต่ก็หาไม่เจอนะคะ มัน มันเป็นการจับผิดอะ สืบส่องแล้วก็จับผิดนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ ในอาชีพการงานที่คุณทำนะคะ ว่าคุณทำอะไรคุณทำแบบนี้นะ มันใช่จริงไหมนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะ มันจริงหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม เจ็ดดาบกับ The The Hermit ส่องสืบนะ อยู่ในพื้นที่ของเขาเงียบๆ นี่ก็ส่องอีกนะคะ Page of Swords เนี่ยส่อง โอ้โห นะคะ แบบชีวิตสงสัยว่างงานจัด ส่องอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ แล้วเขาก็เห็นคุณเนี่ยระแวดระแวดระวังภัยตัวเองมากๆนะ คือไม่พูดหรือว่าไม่แสดงออกพฤติกรรมใดๆ ให้เขา จับผิดสังเกตนะ หรือว่ามีการพูดนะคะ ต่อว่าคุณได้เลยอ่ะ คุณไม่เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ รักในเรื่องของกฎระเบียบกติกานะคะ ในเรื่องของการทำงานเนาะ คุณก็คือระมัดระวังตัวเต็มที่แหละ เหมือนคุณสัมผัสรับรู้ได้ว่ามีใครบางคนนะคะ ที่แอบสืบแอบส่องดูชีวิตของคุณ การทำงานของคุณอยู่ คุณก็เลยระมัดระวังตัวเต็มที่เลยนะคะ คุณก็รู้เหมือนสัมผัสรับรู้ได้ ก็ไม่พูด ไม่แสดงออกนะคะ จุดอ่อนอะไรให้เขาได้เห็นเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่แบบนั่งยิ้มเยาะอยู่ในใจนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะแบบเรียกว่าดูความผิดพลาดนะ พย- พยายามที่จะเหมือนกับเก็บอาการเก็บความรู้สึกนะคะ ว่าเออเนี่ยหมั่นไส้นะ ที่เห็นชีวิตของคุณดีมีความสุขนะ แล้วคุณก็ไม่แสดงออกอะไรที่มันผิดพลาดออกมาให้เขาเห็นเลยนะ ทำให้เขาต่อว่าต่อขานคุณก็ไม่ได้นะคะ คือคุณระมัดระวังตัวเนี่ย สี่เหรียญ ระมัดระวังตัวนะคะ ในการที่จะทำผิดพลาดในเรื่องของอาชีพการงาน จนไม่มีช่องโหว่ ให้คนคนนี้นะคะ ที่เหมือนกับว่าพยายามที่อยากจะจับผิดนะ คุณบางคนท่านก็เจอพลังงานของคนที่สืบที่สองเป็นคนที่มีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตนะ หัวหน้างาน หรือว่าคนที่มี เอ่อ ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าอายุที่มากกว่าคุณในสายงานของคุณนะคะ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่แบบคืออาจจะมีความที่คอมเมนต์หาเด็กที่มาทำงานทีหลัง เด็กฝึกงานหรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยอายุน้อยกว่าเขา แล้วเขาก็เหมือนกับว่าพยายามจับผิดนะคะ อยากจะให้เหมือนกับเอ่อเรียกว่ามีโอกาสที่จะไปรายงาน หรือว่าพูดต่อว่าต่อขานเพื่อลดทอนความมั่นใจของคุณลงนะคะ ใครเจอพลังงาน The Emperor ที่แบบรู้สึกว่านะคะคอมเมนต์เด็กที่มีอายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าตัวของคุณเป็นเด็กฝึกงาน หรือว่าตัวของคุณเป็นคนที่แบบคือมาทีหลังแล้วโดดเด่นอะนะคะ นี่คือสิ่งที่พลังงานของศัตรูพยายามแสดงออกมานะ โกรธหน้าแดงเลยนะคะ ที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย คุณไม่แสดงอะไรที่มันผิดพลาดออกมาให้เขาจับผิดได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณมีชีวิตที่ดี จนทำให้คนที่อิจฉาคุณตามสืบตามส่องคุณ เขารู้สึกโกรธนะคะ โมโห กรี๊ดปรี๊ดแตกนะคะ รู้สึกไม่พอใจ มันเป็นเรื่องอะไรนะคะ สืบส่องแล้วหาไม่เจอ จับผิดแล้วก็หาไม่เจอนะคะ ช่องโหว่นะคะ มาดูซิว่าเป็นเรื่องอะไร เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่คุณเหมือนกับว่าได้รับโอกาสดีๆนะคะ ได้รับมอบหมายหน้าที่การงาน หรือว่าเลือกที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับ มัน มันก็เป็นในเรื่องของความที่ตัวของคุณเนี่ย ไม่ได้มีความรู้ความสามารถโดดเด่นอะไรเลยนะ หรือว่าไม่ได้เชี่ยวชาญ แต่สิ่งที่คุณทำนะคะ มันไม่ได้ มันไม่ได้มาจากความเชี่ยวชาญความรู้เฉพาะด้าน แต่คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ คุณสามารถพูดได้ คุณสามารถ เอ่อ ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ คุณสามารถทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ คือเขามองว่า เฮ้ย อาชีพ อาชีพเหล่านี้หรือว่าสิ่งที่เขานะคะ ได้ ได้มอบหมายให้คุณทำเนี่ย หรือว่าคุณได้รับมอบหมายให้ทำเนี่ย คือคุณไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรเลย แต่คุณทำได้นะคะ เออ ทำได้หมดนะ แล้วก็เหมือนกับว่าสามารถที่จะอธิบายหลายสิ่งหลายอย่างได้ชัดเจนและถูกต้องนะคะ เป็นการที่ทำให้เขาอาจจะรู้สึกแบบ หืม ทำได้ดีนักใช่ไหมนะคะ ประมาณเนี้ยนะ คือหมั่นไส้อะ คือเหมือนกับว่าคุณทำได้หมดทุกอย่างนะคะ แม้จะไม่เชี่ยวชาญก็ตาม และนะคะ ศัตรูรู้สึกเจ็บปวดเสียใจที่เขาไม่สามารถที่จะมีการพูดหรือว่ากระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งส่งผลทำให้ <coughs> การงานของคุณนะคะ หรือว่าความมั่นใจในการแสดงออกผลงานของคุณเนี่ย คือเขาลดหลั่นบั่นทอนจิตใจคุณไม่ได้นะคะ เป็นการที่แบบลดความเชื่อมั่น ดูถูกนะคะ หรือว่าเหยียดหยามในเรื่องของความรู้ความสามารถของคุณ ดูถูกลดทอนนะคะ ในสิ่งที่คุณทำนะคะ อย่างเช่น อ่ะ คอมเมนต์ละลานบ้างแหละนะคะ สร้างเรียกว่า ทำให้มีผลนะต่อการที่แบบเหมือนไม่อยากจะให้คุณมั่นใจในอาชีพการงานนะคะอย่างเช่นอ่าอาจจะมีการคอมเมนต์บอกว่าไม่แม่นไม่ตรงไม่ใช่นะคะอย่างเช่นเป็นหมอดูเงี้ยหรือว่าทำงานก็คือแบบ เหมือนพยายามที่จะจับผิดตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทำเหมือนกับว่า คือคุณอาจจะ ทำไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนั่งจับจ้องเฝ้าส่องเฝ้าดูอยู่แต่คุณก็ไม่พลาด นะคุณก็คือแบบทำด้วยความตั้งใจนะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะก็เลยทำให้ศัตรูคนนี้รู้สึกว่า จับผิดตลอดเวลาขนาดเนี้ย ยังไม่เกรง นะคะยังยังเหมือนกับว่ายังทำตัวสบายๆชิลๆไปเรื่อยๆนะคะก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่าเออคุณไม่มีไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยอ่ะคุณเป็นคนใจเย็นใจดีคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะก็เกิดความหมั่นไส้นะพยายามที่จะเห็นไหม พยายามที่จะหาข้อผิดพลาดของคุณเนี่ย The Hermit นะเฝ้าดูเฝ้าส่องคุณอยู่เงียบๆนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า จะคอยลงโทษคุณ นะจะคอยลงโทษคุณจะคอยแบบเหมือนกับพูดต่อว่าต่อขานคุณนะคะแต่คุณก็คือเนี่ยนั่งเป็นเก้าถ้วยเลยนะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำแม้จะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นที่ทำเนี่ย มันเหมือนกับเออมันอาจจะเป็นในรูปแบบของคุณเองอะแต่มันก็คือทำได้มันอาจจะไม่ได้สร้างความร่ำรวยสร้างความสำเร็จนะคะหรือว่าชื่อเสียงทันตาเห็นแต่คือคุณก็ทำมันเรื่อยๆทำมันต่อไปนะคะคือคุณไม่หวาดหวั่นว่าเออจะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จผู้คนจะชื่นชมหรือไม่ชื่นชมนะคะแต่ก็คือระมัดระวังในการทำงานมากขึ้นส่วนผลผลิตนะคะ เมื่อเราไม่มีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นแล้ว นะคะก็จะมีผู้คนที่แบบเข้ามาชื่นชมเรื่อยๆนั่นแหละหรือว่าในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ยมันก็ต้องรอดูในอนาคตข้างหน้าถ้าหากไม่มีความผิดพลาดใดๆก็จะได้รับคำชื่นชมแน่นอนนะแต่ศัตรูนะคะพยายามจับผิดคุณอยู่นะพลาดตรงไหนก่อน และนะคะชีวิตที่ดีของคุณนะคะการทำงานของคุณทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่า คุณเป็นคนเปิดเผยนะ ดูจริงๆแล้วนะเปิดเผยตรงไปตรงมาในเรื่องของการทำงานหรือว่ารายได้ต่างๆดูชัดเจนอะ ดูแบบคือแม้จะไม่ได้ร่ำรวยแม้นะอาชีพการงานคือเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จสักเท่าไหร่แต่คุณก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ นะด้วยความขยันด้วยความอดทนด้วยความซื่อสัตย์และความจริงใจนะก็ทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่า โอ้โหนะคะก็ไม่เห็นจะร่ำรวยนะดูเหมือนทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำด้วยมีความสุขด้วย นะก็เลยทำให้ผู้คนเหมือนกับว่า อาจชื่นชมในผลงานคุณอาจจะมี เอฟ ซี นะคะเฉพาะกลุ่มเฉพาะด้านเนี่ยที่ติดตามผลงานของคุณนะก็เลยทำให้เหมือนกับศัตรูมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณคือไม่ได้คาดหวังในความสำเร็จมากเท่าไหร่นะคะ แม้จะมีกลุ่มนะคะบางกลุ่มเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ที่ชื่นชมคุณแต่คุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคุณรู้สึกหมั่นไส้รู้สึกเสียใจรู้สึกอิจฉานะคะ มันก็ยังไม่ได้ร่ำรวยหรอก แต่มันก็ไม่ไม่ได้เหมือนกับว่าเออลำบากอะไร ก็ยังพอมีรายได้นะคะ คือศัตรูมีความมีความคิดที่ว่าคุณเนี่ย เหมือนกับเป็นคนที่เรียกว่าคาดหวังความสำเร็จนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่มันออกมามันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากเท่าที่ควรนะคะศัตรูก็มีความยิ้มกระหยิ่มยิ้มย่องในใจว่า เนี่ยคุณทำงานหนักมากๆเลยนะ เหมือนคุณแข่งขันกับคนนะกลุ่มผู้คนสังคมบางอย่างนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าคือมันต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทนมากๆนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าคือยิ่งทำไปเนี่ย หรือว่ายิ่งเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างไปนะทำเรื่อยๆอ่ะตัวของคุณทำเรื่อยๆนะไม่ได้ซีเรียสหรือว่าไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้คาดหวังความสำเร็จนะแต่ก็คือแบบก็ดีแหละนะคะคุณทำด้วยความสุขอ่ะเดอะสตาร์คุณก็ยังเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นได้รับการชื่นชมอยู่นะคะแต่ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากนักนะมันก็พอไปได้ คุณมีชีวิตที่ดีจนทำให้คนที่อิจฉาคุณตามส่องตามดูนะคะบางทีเนี่ยเขาส่องเขาสืบจนเขาไม่มีเวลาที่จะไปพัฒนาตัวเองเลยนะมันเป็นการที่แบบคือเขาอาจจะทำอาชีพการงานเดียวกันกับคุณพอเขามาสืบมาส่องดูชีวิตของคุณจนทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนเหมือนหลุดโฟกัสอะทั้งๆที่เขาก็เก่งทั้งๆที่เขาก็มีความรู้ความสามารถทั้งๆก็ที่เขาก็แบบเออเป็น The Magician เนี่ยนะคะบางคนท่านคือเป็นหมอดูด้วยกันก็มาส่องหมอดูด้วยกันนะก็คิดว่านะคะหมอดูคนอื่นเขาจะแบบเออมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่มันเหมือนกับโดดเด่นมากกว่าเขาหรือว่าเป็นการมาศึกษาเรียนรู้แต่บางทีอ่ะมันก็จะมีพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเออมันไม่ชอบมันไม่ใช่มันไม่ใช่จริตของฉันก็มีการพูดหรือว่าคอมเมนต์อะไรที่มันเหมือนกับตอบโต้ไปนะเป็นการที่สร้างกรรมทางวาจาทางความคิดกับคนอื่นด้วยนะคะก็เลยเป็นสาเหตุปัจจัยที่แบบเหมือนไอ้คนคนเนี้ยนะคะหรือว่าหมอดูคนเนี้ยหรือว่าเพื่อนคนเนี้ยที่เหมือนพยายามที่จะหานะข้อผิดพลาดของคนอื่นแล้วไม่ไม่เคยกลับไปมองดูตัวเองเลยนะคะว่าตัวเองต้องพัฒนาเรื่องอะไรนะตัวเองเนี่ยทำอะไรผิดพลาดบ้างนะมัวแต่มาจับจ้องมาส่องมาดูชีวิตของคนอื่นนะมาศึกษามาดูนะคลิปของคนอื่นจนไม่มีเวลาจะไปสร้างผลงานของตัวเอง นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเออคนเหล่านี้น่าที่จะมีความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยที่แบบเออมาจับจ้องดูชีวิตของคุณนะ อาจจะมีความรู้สึกแบบเออนะคะ มาคอมเมนต์นะ มากลางใส่คนอื่นเขาอะไรเงี้ยนะ ฟังก็ฟังเฉยๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย คือหมอดูแต่ละคนเขาจะมีทักษะในการพูดในการคิดนะ ในการเล่าเรื่องนะ ในการทำนายดวงแตกต่างจากแตกต่างกันนะคะ แต่มันก็อยู่ในรูปแบบของการสอนนะคะ ก็เหมือนกับว่าตรงไม่ตรงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ฉะนั้นทำคลิปเนี่ย คลิปรวมเนี่ย ก็ไม่ใช่คลิปที่แบบจะแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงเลย ฉะนั้นนะคะ พลังงานของศัตรูที่พยายามที่จะค้นหา หรือว่าพยายามที่จับผิดชีวิตของคุณเนี่ย แต่รู้สึกว่าหาไม่เจอไงนะคะ คือมันเป็นการที่เหมือนกับมาส่องมาสืบ แล้วก็เห็นนะ ผู้หญิงเก้าเหรียญ ผู้ชายเก้าเหรียญ หรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถเก่ง เอาตัวรอดได้เก่งนะคะ มีเรื่องของอาชีพรายได้การเงินนะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาซื่อสัตย์นะคะ รักความยุติธรรม มีแต่ผู้คนรักนะคะ เออ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ก็อาจจะเหมือนกับว่าด้วยความขยัน ด้วยความอดทนนะคะ ด้วยความ เอ่อ เรียกว่าทำอะไรที่มันชัดเจนตรงไปตรงมาเนี่ย ก็ทำให้ผู้คนรัก แล้วก็ชื่นชมในผลงานนะคะ ความดีของเราเนี่ยนะคะ มัน มันเหมือนกับว่าสร้างด้วยตัวเองนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าให้คนอื่นมาตัดสินเรา เราตัดสินตัวเราเอง แล้วก็พัฒนาตัวเราเองนะคะ เรียนรู้เนี่ย ตัวของคุณเป็นคนที่แบบ คือก็ไม่ค่อยที่จะสนใจใส่ใจพลังงานลบสักเท่าไหร่ เชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็น เป็นคนที่ทำ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสังคม เพื่อคนอื่นนะคะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นอย่างเงี้ย เออ มันไม่มีพลังงานไหนที่จะมาทำร้าย ทำลายคุณได้นะ มันก็สะท้อนย้อนกลับไปหาคนที่คิดร้ายคุณนั่นแหละนะคะ ศัตรูก็เหมือนกับว่าคือมาสืบมาส่องมาดูชีวิตของคุณก็เห็นชีวิตคุณอยู่ดีมีความสุขนะ คาดหวังอะไรล่ะ คาดหวังความล้มเหลวของคุณในชีวิตนะคะ และศัตรู ศัตรูก็จะเป็นพลังงานของคนที่เขาเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน เขาคาดหวังนะคะ โอกาสดีๆ เขาคาดหวังความสุข ความสำเร็จ เขาคาดหวังอนาคตที่ดีนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่มีความอดทนนะ ไม่มีน้ำจิตน้ำใจนะ ไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เห็นไหม มีพลังงาน The Devil นะคะ เออ แสดงออกเหมือนภายนอกเหมือนกับว่าเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา แต่ภายในเป็น The Devil นะ เป็นคนที่เหมือนกับคาดหวังความสำเร็จอะนะคะ เหมือนเข้ามาในรูปแบบของการที่เรียกว่า พูดเหมือนให้กำลังใจสร้างกำลังใจ แต่บั่นทอนจิตใจมีไหมนะคะ อย่างเช่น โอ้หมอดูนะคะ คุณก็เป็นหมอดูที่ที่อ่านดวงเหมือนจะแม่นนะนะ ประมาณเนี้ย เหมือนจะแน่นนะ เหมือนจะตรงนะแรกๆอะไรเงี้ย เหมือนจะชม แต่ก็มีคำด่าอยู่ข้างในแอบแฝงอยู่ เป็นการแซะ นะคะ คุณจะเจอพลังงานของคนที่แซะ คนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับคาดหวังให้คุณล้มเหลวในชีวิตเหมือนเขานะคะ เป็นพลังงานของคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ เคยประสบความสำเร็จแล้ว แล้วชีวิตล้มเหลวผิดพลาดนะคะ ก็อยากจะให้คนอื่นผิดพลาดเหมือนตัวเองบ้างนะคะ มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณ นะ ก็เป็นพลังงานของคนที่ไม่ยอม ไม่ไม่ยอมล้มไม่ยอมลงนะ หรือว่าไม่ยอมที่จะแบบเหมือนกับชื่นชมคนอื่น ไม่เคยชื่นชมในความเก่งในความรู้ความสามารถของคนอื่นเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ชีวิตของเขาเรียกว่าเหมือนทำทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันไม่ใช่มาจากใจนะคะ มันก็อยู่ได้ไม่นาน นะ ถ้ามันคาดหวังในเรื่องของการเงิน คาดหวังในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ มันเหมือนกับมันมันหาผลประโยชน์มากจนเกินไป ท้ายที่สุดแล้วมันไม่มีความจริงใจต่อผู้คนนะ ไม่มีความหวังดีต่อผู้คนนะคะ มันก็เจอพลังงาน The Devil พลังงานของความละโมบโลภมากนะ พลังงานของคนที่เหมือนกับคาดหวังนะ อะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปนะ ผู้คนก็อาจจะสังเกตเห็นนะถึงความที่แบบคือ เอออาจจะไม่ได้มีความหวังดีอะนะคะ นี่คือพลังงานของศัตรูนะที่หมกมุ่นอยู่กับการที่แบบจับจ้องดูชีวิตของคุณ แล้วก็ชีวิตของตัวเองอ่ะไม่ไม่กลับไปพัฒนา ไม่กลับไปเรียนรู้ ไม่กลับไปสร้างผลงานนะ ก็ อยู่ตรงนั้นแหละนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ